คือระบบระดับ hardcore นะ ก็คือแบบตายครั้งเดียวก็คือโลกก็จะหายไปทันที
อือฮึ
อ่า
hardcore นี่ไม่มีใครเล่นกันหรอกใครบ้าน
วงเล็บสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่อง Minecraft นะจ๊ะนี่
ใช่สำหรับ hardcore นี่แม่งใครแบบแบบกูไม่รู้กูไม่รู้ Minecraft ไป hardcore จมน้ำตายนี่ชิบหายโคตรบรรลัยควายเลย
ใช่ครับ
<laughs> เครดิตลุงผี
อ๋อเครดิตลุงพีด้วยโอเคฮะ
เครดิตลุงผี hardcore แพ้ได้ไงวะกูสาห์เชียร์ชิบหายไปวอดแพ้ได้ไง
ในบรรดา Minecraft ด้วยกันนะครับพระเอกของเราชื่อว่าสตีฟนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้
ใช่ครับสตีฟสตีฟจ็อบไม่ใช่สตีฟนี่แหละ
เอ่อบางคนถามว่าผมเจอกับคุณดีมได้ไงนะ ผมเป็นเพื่อนกับคุณดีมได้ไงก็เพราะว่าเรารู้จักกันผ่านเพื่อนคนหนึ่ง
ใช่ครับผ่านเพื่อนคนหนึ่งไอ้คน
เราจะไม่บอกชื่อแล้วกันว่าเขาคือใคร
แล้วไอ้คนหนึ่งก็บอกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็มาอีกคนหนึ่งสุดท้ายแม่งก็ ลอกไปนู่นเฮ้ยไม่เอาทิ้งไป
นะครับปกติผมเรียนเนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับคุณดีมนะ แต่ว่าผมรู้จักกับเขาตั้งแต่มสองนะครับ
ครับซึ่งก็เป็นอดีตที่ยาวนานมากสำหรับแก๊งเรานะ
ใช่ครับ
แก๊งเราเคยตั้งชื่อว่าแก๊ง S มาก่อน
แก๊งเอสนะ
แก๊ง S คือปัจจุบันแก๊งนี้ได้ล่มสลายไปแล้ว
<laughs>
<laughs> คือไม่มีใครไปเล่นแล้วอ่ะเออจะเล่าประวัติดีไหม
ล้มสลาย เออเล่าประวัติให้ผู้ชมฟังพร้อมกับการเล่น
คือแก๊ง S
Minecraft นะ
ใช่ครับแก๊ง S คือเป็นแก๊งที่อยู่ใน Dota หรือ Dota นะฮะ
ครับผม
เป็นแก๊งที่แบบมี slow sleep stun สกอยเต็มไปหมดนะคุณคิวก็เป็นหนึ่งในแก๊ง S ด้วยใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ตอนนั้นผมเอ้ยตอนนี้ผมไม่ได้อยู่นะครับ เออ
อืมจำ
รู้สึกว่าตอนนั้นพวกคุณจะตั้งกัน แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ในในในส่วนร่วมด้วย
เออใช่ช่วงนั้นเราก็บ้า
ใช่
.A อยู่โอ้โหแบบแฮง S อืมสุดยอดไม่มีใครชนะเราได้เลยพอพอไปสองสามสองสามเดือนสองสามโอ้ขึ้นมัธยมปลายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สีมือเริ่มกากลง <laughs> อะไรอะไร
อย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม
เห็นได้ชัดเลยคือวันนี้เพิ่งเพิ่งไปรอบหนึ่งคือกูกับอีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนกูอ่ะ
อ่า
ขอไม่เอ่ยนามแต่เขาเจ็บเจ็บเอวอยู่น่าจะรู้ว่าใครเจ็บเอว
ครับ <laughs>
ฉายาเจ็บเอว
เรารู้กันแค่สองคนก็พอ
ครับเขาเจ็บเอวอยู่แฟนทอมแอนกับไอเอิร์ธเอิร์ธชักเกอร์
ครับผม
ชนะครับรุมสี่สะสี่สองผมสองแต่มันสี่
อ๋อสี่ซองเลยนะ คุณนี่โหดมากนะฮะ
เออขนาดไม่ได้เล่นมาเป็นอะไรอะเดือนแล้วเนี่ยโอ้โหยังโอ้ยคลิกเดินยังไงวะไอ้เหี้ยโอ้กูยังชนะเลย
มันจะล็อกมากเลยนะครับเนี่ย
คลิกเดินไม่เป็นโอเคสำหรับประวัติของคิวนะมีคนแนะนำคิวมาก็คือว่ามีวันหนึ่งคือ รู้สึกวันนั้นผมจะถามเริ่มเล่น
ครับ
<coughs> เริ่มเล่น จี ที เอ ครั้งแรกใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องด้วย ผมกดยังไงทำอะไร พอไปผมลองไปถามคุณคิวดู คุณคิวบอกว่าคุณคุณเคยเล่น จี ที เอ มาก่อนใช่ปะ
ครับ
จากนั้นผมก็ถามเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนแบบไงคุณคิวคิวเออสูตรนี้กดไงวะ เออสูตรนี้เอ้ยผ่านไงวะ ผมก็เริ่มหึอะไรเนี่ย Bedrock is
ใช่ครับ ก็คือเราก็สนิทกันมาตั้งแต่ช่วงนั้น
ใช่ครับ คือผมผมจะถามกูรูคันคิวตลอดครับ <laughs> คันคิว คือผมจะถามเรื่อง จี ที เอ ส่วนใหญ่จะเรื่อง จี ที เอ นะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
คือช่วงนั้นเล่นอยู่ไง เล่นอยู่ โหลดมาเล่นอยู่ แต่เล่นไม่เล่นไม่ผ่านสักที ก็หาใครคนมาเล่นด้วยคน ก็เจอคิวนี่แหละ
อ๋อใช่ครับผมก็เจอคุณดีมแล้วเราก็สนิทกันจนได้ cast เกมด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับสำหรับ
ก็
ตัวตั้นตัวตีที่คนเฮ้ยใครใครเริ่ม cast คนแรกวะ คิวเริ่ม cast ก่อน
ครับผมเริ่ม cast ก่อน
แล้วผมก็อันนี้ตาม
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากคนคนหนึ่งแต่ผมก็จะไม่ขอเอ่ยนามเป็น
ใช่ครับ
channel ที่ผมนับถือมากที่สุด
ใช่ครับ
ครับพวกเราก็นับถือคุณดีมก็นับถือ
นับถือมากเลยครับ
ครับ
ปรมาจารย์การ cast เกมโดยเฉพาะเลย ไม่มีเขานี่กูไม่มีกูอะ
ใช่ครับ
ไม่ <laughs> มีเขาก็ไม่มีกู
พวก พวกเราก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะทำเกมแบบเนี้ยขึ้นมาถึงแม้มันจะอาจอาจจะออกมาไม่ดีสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะพวกเราก็ทำเล่น
ใช่ครับ มัน มันสนุกตรงที่ว่าเราได้เล่นอยู่ในสังคมเกมนะฮะ
ๆนะครับ
เราอยู่
ชาวเกมเมอร์อย่างเรา
ใช่ครับสำหรับคนหลายคนที่แบบออกจากนอกนอกบ้านไม่ได้ อะไรช่วงวันหยุดอะไรประมาณเนี้ยโดนสั่งไม่ออกก็ในเนี้ยในนี้แหละ ก็ต้องบอกบอกสตาร์ทชีวิตตัวเองนี่แหละ
มันแทงใจดำยังไง
ใช่ ออกจากบ้านออกนอกบ้านไม่ได้เสาร์อาทิตย์เนี่ยทำไมถึงออกไม่ได้
เออ ครับจริงๆบางคนอาจจะพูดว่าเนี่ยผม cast เกมกับคุณดีมตลอดเลยแล้วคนอื่นไม่มีเหรออาจจะเคยเห็นใน
มี
channel ผมก็มี Minecraft ตอนที่สองนะฮะกับคุณเก้อีกคนหนึ่งเขาคนนั้นก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับว่าเข้ามาให้กำลังใจผมในการ cast เกม
ใช่ครับสำหรับคุณ
เป็นเพื่อน
สำหรับคุณเขานี่อืมอันนี้ขอไม่เล่าประวัตินะเขาสนิทสนิทกันมากนะ
ไม่เล่าประวัติแล้วกัน
ไม่เล่าประวัตินะ โอ้ สวยจังครับ สูงจัง set home แม่งตรงนี้เลย
เออ set home บ้างดีกว่ารู้สึกจะเดินมาไกลมากแล้วเนี่ย
โอ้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 ถึงกับค้าง เดี๋ยวย้ายรถยายาค้าง ค้างชั่วขณะอืม
ไม่เป็นไรครับเซิร์ฟนี้เรารู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟที่ดีนะครับ
เซิร์ฟที่ดีครับ แต่คนน้อยไปหน่อย set home เรียบร้อย
ครับ
เขาบอกว่า
ถึงตอนนี้เราก็เออนี่ครับ set home ชั้นบนสุดแล้ว กัน
Bedrock in the
กับคุณดีมนะฮะ
คือ
การ set home นะครับ ก็คือการ save การการ save จุดจุดตำแหน่งตำแหน่งตรงนั้น โอเค
ใช่ครับก็เหมือนการอยู่ปักหลักอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ
คือคุณคิวครับ คุณลองวาง
ครับผม
bedrock สิครับ
bedrock แหละ
bedrock ลองวางดูดิ มีป่ะ
ผมผมไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
งั้นเอา
ผมเอาแต่กองคราฟมาครับ
อ่ะลอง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 วาง ลองวาง ลองวาง ลองวาง
เดี๋ยวแป๊บนึง วางตรงนี้นะ วางไม่ได้ครับ
ไม่คิดว่าอะไร ข้างๆ
อ๋อ block change อะไรเนี่ย
คือให้วางใกล้บ้านตัวเองป่ะ
เออ ประมาณนั้น
นานกูว่าแล้ว
อ่ะ เอาคืนไปครับ
แปลไม่เคยจะผิด แต่กูงงกับตัวเองนะเนี่ย โอ้โหแปลไม่ถึงผิด สอบครั้งหน้ามาแล้วครับ อังกฤษ <laughs> วิชาอันตรายให้อ่านกี่บทวะ
<laughs>
เจ็ดบทเนี่ย แล้วใครจะไปอ่านได้วันเดียว
ใช่ครับ โอเคตอนนี้ผมมีไม้ stick คุณมีแร่เอ่อถ่านหินบ้างไหม
มีเต็มเลยครับ สิบเอ็ด อัน
อ่ะ ขอบ้าง
เอาไปเลย
ขอหน่อย
อยู่ อยู่ที่คุณคิว
โอเค
สร้างบ้าน
ตอนนี้ผม จะ craft เอ่ออะไรนะ stick เอ้ยไม่ใช่จะ craft ไฟไฟ
ครับ เราจะปักจุดบ้านไว้ตรงแถวๆตรงนี้นะ ตรงที่คิวยืนอยู่
ครับ
ส่วนตรงนี้ผมจะเดินสำรวจเล่น ตรงนี้ก็น่าปักหลักเนาะ แต่ปักหลักตรงนู้นละช่างเถอะ
โอเค ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะฮะ
ใช่ ผมได้ยินส่งเสียงซอมบี้มาแต่ไกล ด้านซ้ายมือ เออ พูดถึงลุงพี ลุงพีรู้สึกจะมี เอ้ย กูเครดิตหลายเขาแล้ว ก็ช่างเถอะ ไหนๆเครดิตก็เครดิตไปเลย
ครับ
คุณรู้จักลุงพีป่ะครับ
รู้จักสิครับโถทำไมผมจะไม่รู้จัก
ไมคราฟเขาสุดยอดมาก
ครับ เป็น
Skybox
เป็นหนึ่งในบุคคลที่เรานับถือ
ใช่ครับ Skybox เขานี่แหละ ทำให้ผมรู้เรื่องว่าผมยังมีวันหน้าอีกต่อให้สู้ๆต่อไป เขี่ยค้าง
สู้ๆต่อไปนะ
สู้ต่อไป อย่าถอย ถึงของจะหล่นไปแล้วก็ตาม
<laughs>
ถึง ถึงบล็อกเพชรจะหายไปแล้วก็ตาม เราก็ยังสู้ต่อไป
ใช่ครับ
ลุงพีรู้สึก รู้สึก รู้สึกเสียสันหลัง เชี่ยอะไรวะ มึงเป็นใครวะ กูไม่รู้จัก
จริงๆเราเออเกมเมอร์คนอื่นๆอาจจะเล่นเกมแบบให้เราให้ดูกัน แล้วก็แนะนำเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเรานี่จะเน้นการเล่าประวัติด้วย
ใช่ครับ ประวัติของความเป็นมาของเกมหรือไม่ก็
ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ เออ ความเป็นมาของเกมก็
คือ เออประมาณนั้นแหละก็คือเราชอบเล่าอะไรให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เวลาว่างๆนะเนาะ
เกมเมอร์ที่แปลกกว่าคนอื่นนะฮะ
เล่าประวัติตัวเอง
เออ
พูดถึงประวัติตัวเองว่ะ เมื่อวาน เอ้ย จะเล่าให้ฟังหน่อยนึง
ครับ
ตอนสอบเดี๋ยว
เล่าเลยครับ
ตอนสอบวิชาคณิตครั้งแรกในชีวิตกูนะเว้ย มันก็ง่ายๆ พอตอนหลัง เออ พอปีนี้มันออกอะไรก็ไม่รู้ อะไรวะ พื้นฐานใช่ปะ
นะครับ
ฐานนิยมอะไรแม่ง กูอ่านไอ้สัญลักษณ์เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเซตเหรอซัมอะซัมอะ
เอลซัม
ซัมเออกูอ่านกูอ่านแบบเตรียมพร้อมโอ้กูมาอย่างนี้เข้าสอบที่รู้เรื่องอะไร